ความรู้สึกของการได้มาร่วมงานมาโชว์มอบความสุขให้กับแฟน
งดงามครับสิ้นปีพอดีเกือบเขาดาวน์แล้วก็เอ่อถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีของปีนี้ข้ามปีหน้า
ๆค่ะคุณโค้ชเหรอคะ
อะไรครับ
วันนี้วันนี้ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นตื่นเต้นเพราะว่าคนมากันเยอะเลยครับ แล้วก็
ถึงวันนี้ฉันยังรู้สึกแค่ อยู่ในใจ ถ้าวันนี้ยังคงมีเธอข้างๆจะดีแค่ไหน เจ็บทุกครั้งที่รู้ว่าเราเคยรักกันแต่แค่ไปต่อไม่ไหว
Oh no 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 จะก็ผมเป็นไอที ก็เราจะรู้จะมี หนึ่งในนั้นมีฉันคนหนึ่งจะกล้ารู้ใจในจอที่ฉันจะขอโอกาส ลองทำมันเป็นคนนั้นของเธอพร้อมกัน